So beautiful my girl, oh oh girl, oh oh girl, 시간은 지나도 누구보다 내가 더 더 더 너를 사랑하게 my girl 모두 다 줄게 너 너에게 에에게 oh oh 지금보다 내가 더 더 더 너를 사랑할게 my girl, you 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 my girl.
สวัสดีครับไทยบิวตี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับคนแนะนำตัวเองได้ไหมครับผม
ได้
อ่า
อืมให้ทุกคนแนะนำตัวเองเลย
จูนค่ะ
ฮิวค่ะ
เหมียวค่ะตูค่ะ
อ่า
โนครับ
อ๋อเป็นไทยบิวตี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สุดยอด
ใช่สุดยอดมากๆเลยพี่ไม้นะครับผมเข้ามารายการของเรานะ ตอนนี้ต้องถามก่อนเลยแล้วกันว่าทำไมถึงรัก Beast ครับ
อยากรู้
อืมเราอยากรู้มากเหตุผลเลยของ
จ้ะ
ของแต่ละคนเอาสั้น
ก็เห็นตอนแรกแล้วก็รู้สึกถูกชะตาค่ะ แล้วก็แบบว่าแบบว่าเห็นว่าน่าติดตามอะไร
อ่า
ๆถูกชะตา destiny
โอเค
เลย
ได้ได้ได้
ก็คือ Beast เป็นเพลงเป็นวงที่มีความสามารถนะคะแล้วก็น่ารักทุกคนน่ารักเลยน่าสนับสนุนนะคะ
โอเค น่ารักจริงๆครับ
ค่ะบีทดูเป็นศิลปินที่มีสไตล์แตกต่างจากวงอื่นๆค่ะ
อืม
ครับ
ก็สำหรับตัวคือ Beast เป็นเหมือนศิลปินที่เข้าถึงง่ายค่ะ เป็นเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ครับ
ก็ที่ชอบก็คือเป็นวงที่เขามีความพยายามมากในการ
แน่นอน
ประสบความสำเร็จให้กับตัวเอง
ครับ
อืมครับ
รอยยิ้มและท่าเต้นนะครับรับรองมีเสน่ห์มากนะครับ หากผู้ใดติดตามก็ล้วนแล้วแต่หลงเสน่ห์ของ Beast ไปตามๆกันนะครับ
อ๋อเจ๋งมากนะครับ
นี่
แล้วก็สำหรับวง Beast นะครับ ชอบใครเป็นพิเศษครับผม มี favorite member ไหมครับ
โยซอฟค่ะ
เพราะว่า
น่ารักค่ะ เหมือนแมวเลย
เหมือนแมว น่ารักจริง
ส่วน
อ่าครับ
จุนฮยองค่ะ เพราะว่าเขาเวลาอยู่บนเวทีจะดูเท่แต่เขาจะมีมุมน่ารักของตัวเองค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะดูจุนค่ะ perfect ค่ะ
คนนี้แบบคำเดียวเลย
จบ perfect
ทุกอย่างเลย
อืม
อ่าอีกคนหนึง
ใช่คือความจริงชอบดูจุนเหมือนกัน แต่ความจริงชอบทุกคนนะคะ
อ่าใช่เดี๋ยวชอบดูจุนเพราะอะไรครับ
อ๋อชอบดูจุนเพราะว่าเขาดูตลกดีอะค่ะ
อ่าโอเค
ดูอารมณ์ดี
ครับ
เอ่อฮยอนซึงค่ะ ชอบเขาว่าเขามีความเอ่อมุ่งมั่นมากในการที่จะทำเอ่อทุกอย่างด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับก็ชอบกีกวางนะครับเพราะผู้ชายคนนี้มีเสน่ห์ในตัวเองนะครับรอยยิ้มและหน้าตารวมทั้งหลายๆคนคงรู้ว่ากล้ามของเขาเป็นยังไงนะครับ
นี่ชอบ body ไง
เนาะ
body เขาดีมาก
บึกเลยอะไรอย่างนี้ อย่างนี้แต่ละคนเนี่ยก็คือชอบสมาชิกแต่ละคนก็คือทั้ง หก คนเลย
ครับ
ใช่
มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดบ้างไหมครับแบบใกล้ชิดแบบสุดๆเลย
เคยเจอไหม
เคยไปถึงเกาหลีไปตามเขาอะไรอย่างนี้ไหมครับ
นี่ไง
เคยเคยไป
เคยเหรอ
เคย
ใช่
อ่าไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยไป
เมื่อไหร่ครับ
ไปก็ตอนนั้นไปเที่ยวแล้วก็พอดีดึกแล้วเขาบอกว่าบีซ้อมอยู่ที่ค่ายก็เลยไปที่ค่าย
โอ้
ทีนี้รออยู่ดึกก็เลยพอบีซ้อมเสร็จเดินลงมาก็เลยมีโอกาสได้เจอ
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นเดี๋ยวๆพอลงมาคือชิดอย่างนี้เลยป่ะครับ
ใช่ค่ะยืนอยู่
ว้าว
ดูจุน
ว้าว
เจ๋ง
ใช่
แล้วเราเขาไม่ได้มีการ์ดอะไรเลยใช่ไหมครับ
อ๋อเขามีผู้จัดการค่ะแต่ผู้จัดการไม่รู้ว่าอะไร
โอเค ได้ถ่ายรูปกันไหม
อ๋อได้ขอลายเซ็นเขาเซ็น
ได้ลายเซ็นด้วย
โอ้ยแต่แสดงว่าผู้จัดการน่ารักมากมากๆเพราะว่าแบบให้แบบได้ใกล้ชิดได้แล้วก็ได้คุยแบบถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้เลยอะ
ได้ไปเมื่อไหร่ครับผม
ไปเมื่อพฤศจิที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่นานมานี้เองอ่ะมีใครอีกบ้างมีใครอีกบ้างที่ได้ใกล้ชิดแบบนี้บ้างครับ
ก็ ก็ส่วนใหญ่จะบินไปตามที่เกาหลีนะครับส่วนใหญ่
ครับ
พวกคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยครับอย่างคราวที่แล้วที่ผ่านมาก็คือคอนเสิร์ตนี้ครับ United Q ที่ผ่านมา
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็บรรยากาศดีมากครับ แล้วก็เรื่องเพลงที่เขาร้องเนี่ยครับผมว่ารับรองว่าอินแน่แน่นอนครับ
อืมแล้ววันนั้นเขามีอะไรแบบ special พิเศษพิเศษให้เป็น
ก็ วันนั้นนะครับเพลง On Rainy Day ครับที่เขาร้องปรากฏว่า ระหว่างคือก่อนหน้านั้นครับเพลงอื่นนะครับฝนยังไม่ตกนะครับ แต่พอร้อง On Rainy Day ปุ๊บฝนก็ตกทันทีเลยครับเป็นภาพความประทับใจมากครับ
เออเจ๋ง
ใช่ครับแล้วพอร้องเสร็จก็ก็ฝนก็หยุดตกเหมือนกันครับก็เลย
หยุดด้วยเหรอ
ใช่ครับ
จริงๆเดี๋ยวนะ
ว้าว
เขาไม่ได้ทำฝนเทียมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เขามีเครื่องไม้ที่เป็น fake rain ป่าวะไม่รู้
ไม่ใช่คือเป็น
อ๋อ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
คือเขามีฉีดน้ำอยู่แล้วครับ แต่ว่าวันนั้นธรรมชาติจริงๆ
ว้าว
แต่วันนั้นธรรมชาติมาก
หรือเปล่า
เออ
อ่าสรุปก็คือฝนตกจริง
Coincidence
ๆ เลย
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้
สุดยอดมาก
crazy นะครับ แล้วก็สำหรับ uh, of course Thai Beauty นะครับ ก็มีกิจกรรมอะไรบ้างไหมหรือมีเว็บไซต์
อ๋อ
จะเจอกันบ้าง
มี
ครับส่วนใหญ่ก็จะใช้แฟนเพจเหมือนกัน
เราจะใช้แฟนเพจ Facebook ค่ะ
อ๋อ
ไหนลองบอกเลยได้ไหมครับชื่ออะไรบ้างครับแฟนเพจ
Facebook ใช่ไหม อืม
เราก็จะมีเว็บไซต์ใหญ่ค่ะชื่อว่า
ครับ
mybeast dot com
อืม
mybeast dot com
แล้วก็เป็น Facebook มี
แล้วก็มีเป็น Facebook กับ Twitter ค่ะ
ครับ
Follow Beat ค่ะ
อัน
โอเค
นี้
แล้วก็ Beast Fighting ค่ะ
Beast Fighting
ครับแล้วก็มี My Fan Beat ด้วยครับ
แต่ว่าน้อง
เยอะมาก
อันนี้ใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อันนี้คือของ
นี่คือเว็บ My Beast
My Beast ครับ
อันนี้เว็บ My Beast
เว็บ My Beast
ก็คือในในเว็บจะแนะนำข่าวสารทุกอย่างแล้ว
ก็เป็น like update ตลอด
ภาพอะไรมาอัปเดตอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นพวกข่าวข่าวสารความเคลื่อนไหวรูปอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือเว็บนี้ครับเป็นเว็บไซต์แรกของ Beast ด้วยนะครับ
ที่เมืองไทยเหรอครับ
ใช่
ครับใช่ครับ
โอ้ว้าว
แต่ว่าระหว่าง Facebook ก็จะติดต่อสื่อสารข่าวสารกันตลอด ไม่ว่าจะเป็น Follow Beast Beat Fighting หรือว่า My Fan
ครับ
โอเคก็เป็น connected หมด
ใช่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 
จะใช้ Twitter กันนะครับ
คือ มีหลายช่องทางให้ติดตาม
ใช่ครับมีหลายช่องทาง
join ได้นะครับ all the beauty out there ที่อาจจะไม่เคยเข้าเอ่อ
ครับ
of course the website นะครับ ดูได้ครับผม
ครับผมโอเคนะ
อ่า
เดี๋ยวสุดท้ายเลยแล้วกันนะ สมมติว่าถ้าเกิดบีทนั่งดูรายการของเราอยู่ สมมติ <laughs> น้องน้อง
สมมติสมมติ
เราต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้เราก็อยากให้มีเหมือนกันแต่ว่าสมมติว่าถ้าเขาแบบอยู่ตรงนี้
ใช่
เราอยากจะบอกอะไรเขาบ้างหรือฝากอะไรถึงเขาเชิญชวนย้ายเขามาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่า
อืมฝากได้เลยลองพูดอะไรถึงเขาเลยครับทุกคนเลย
หรือกับบิวตี้ก็ได้
วันนี้ อยากจะฝากถึง manager ของ Beast ค่ะ
อ๋อ
จุนกร
จุนกร
ก็บอกว่าจุนกรโอป้า생일 축하해ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
นี่คือวันเกิด
วันเกิด
เขา
ใช่ครับ
ครับอ่ะแล้วฝากถึง Beast อะครับมีอะไรฝาก
ก็ฝากบอกบีทว่ารักบีทมากแล้วก็จะสนับสนุนบีทตลอดไปค่ะ
ครับอืม
ผม อ่า
มีใครไหมครับ
หวังว่าแฟนๆ ชาวไทยไทยบิวตี้นะคะ จะได้เจอกับบีทอีกหลาย ๆ ครั้งแล้วก็ได้เจอแบบ exclusive มากค่ะ
อ่า
รอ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 คอนเสิร์ต Beautiful Show
ซึ่งต้องไปที่เกาหลีนี่ใช่ไหม
ไม่ค่ะมีในไทยมี
ที่เมือง
ในไทย
แต่ยังไม่
เมื่อไหร่พอทราบ
ใช่
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ยังไม่ออก
ให้ติดตามได้ใน Facebook Twitter ทุกอย่างของเรา
Check out the updates
ใช่ครับ
online นะครับ
อืมครับผม
มีอะไรอีกไหมครับ ที่อยากฝาก
Beat the best
Beast the best ครับ รักบีที่สุดฮะ
อ่า
Alright นะครับก็ this is uh, Thai Beauty right here for you นะครับ fans of Beast นะครับขอบคุณมากครับที่มาวันนี้ครับผมน่ารักที่สุด
เลยครับ ครับขอบคุณจริงๆเลย นี่จะบอกนี่คือเป็นตัวอย่างนะของกลุ่มแฟนคลับของศิลปินที่เขาเนี่ยบุกมาถึงรายการของเราเลยพี่ไม้นะครับก็คือมาอัปเดตไม่เป็นไรครับพี่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย
ถูกครับ ไม่ใช่เออ
ไม่เราจะต้องมาบอกว่าต้องมาประกาศเพราะว่านี่เรามีกลุ่มแฟนคลับอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนเสมอเลยนะครับ
ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นแฟนคลับของศิลปินกลุ่มไหนนะ มาได้เลย
ครับผมมี
นะ
contact us through our Facebook นะครับ Twitter or email ก็ได้นะครับ โทรมาได้เลยครับผมแล้วก็เข้ารายการของเราด้วย
ครับ ได้เลยครับ
Asian Hero ครับ
อืมโอเคนะ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวเราก็ยังรับสายเหมือนเดิมเลยนะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ยังพูดคุยกับ Beast ด้วย แล้วก็รวมถึงใครมีศิลปินของใครที่จะมาอัปเดตข่าวๆอะไรอย่างนี้ได้
ถูก มีข่าวด้วยนะครับ
ครับผม
Alright นะครับ Before of course our next break while we check out this music video for all our beauty out there นะครับ
ครับ
This is beautiful ครับ
ครับ ไปชมเลยครับ